ดวงดาวในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ดาวพุธโคจรเป็นราชาโชคและมหาจักรในภพลาภะของชาวตุลนะคะ จะส่งผลกับเรื่องโชคลาภราชาโชคใดเกิดขึ้นกับชาวตุลในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลย หรือผู้ที่เกิดช่วง 15 ตุลาถึง 14 พฤศจิกายนก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงนี้นะคะ ถือว่าดาวพุธนะคะมีความโดดเด่นนะเนื่องจากในวันที่ 1 กันยายนนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะของชาวตุลนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยความเป็นราชาโชคและมหาจักรนะคะ ดาวพุธของชาวตุลจะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะซึ่งเป็นดาวลาภผลดังนั้น ถือว่าจะมีดาวอยู่ในภพเรือนลาภะของชาวตุล2ดวงนะคะ ในความหมายดาวพุธนะคะเป็นความหมายเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ เป็นเจ้าเรือนสุภะและวินาศของชาวตุลดังนั้นช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่โชคลาภบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องสุภะก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นความเจริญก้าวหน้าบางอย่างที่เกิดขึ้นนะบางครั้งมาจากเรื่อง ลูกหลานบริวารนะคะเป็นเรื่องของคนที่เราอุปการะเลี้ยงดูนะหรือในความหมายหนึ่งก็คือภารกิจหน้าที่การงานของชาวตุลนะคะที่เพิ่งริเริ่มหรือโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆช่วงนี้มันมีจังหวะคืบหน้าก้าวหน้านะคะเป็นช่วงที่เรื่องการติดต่อสื่อสารเป็นโชคนะก็คือหากไปติดต่อเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งใดช่วงนี้บางทีจะได้ลาภก็คือราบรื่นสำเร็จนะคะเรื่องของการมีโชคดีจากการติดต่อทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะคะงานประเภทเบื้องหลังออนไลน์นะหรือช่วงนี้หากไปขอความร่วมมือช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่บางทีก็ได้โอกาสดีๆทางการงานและการเงินนะคะ มีโชคดีจากเรื่องการวิ่งเต้นนะบางทีเป็นเชิงยื่นเรื่องเอกสารนะคะประสานงานนะหรืออะไรที่เป็นเชิง เรื่องของการขอใบอนุญาตการดำเนินเรื่องทางการพิจารณาอนุมัตินะหรืออะไรที่เป็นเชิงข่าวสารที่รอคอยนะคะอะไรที่ยากๆเหนื่อยๆช่วงนี้บางทีจะเกิดผลดีปุบปับฉับพลันนะคะเนื่องจากไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะซึ่งเป็นเรื่องลาภผลด้วยนะคะช่วงนี้อาจมีโชคจากเรื่องการไปเกี่ยวข้องนะกับเทคโนโลยีความไฮเทคบางทีเป็นอุปกรณ์นะคะเรื่องของการได้ข้าวของใหม่ๆนะหรือแก้ปัญหาทางระบบซับซ้อนบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานได้นะคะสำหรับดาวพุธที่ผ่านมาอยู่ในภพเรือนกัมมะแล้วก็มีบางช่วงที่โคจรผิดปกติทำให้เรื่องการติดต่อสื่อสารบางครั้งล่าช้านะคะเรื่องของการรอคอยคำตอบบางอย่างก็ยืดเยื้อนะซึ่งเมื่อดาวพุธวันที่1กันยาเข้าสู่ภพเรือนลาภะนะคะก็อาจจะเป็นจังหวะที่หลายสิ่งของชาวตุลนะมีความคืบหน้าสำหรับในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะดาวอังคารก็ย้ายจากภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะนะคะถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยเนื่องจากดาวอังคารตรงนี้นะคะจะถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกตฝั่งตรงข้ามส่งผลเรื่องเงินทองนะคะจะไปเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะเป็นความเจริญก้าวหน้างอกงามทางการเงินดีขึ้นนะคะเนื่องจากที่ผ่านมาไปอยู่ในภพมรณะจึงรายจ่ายค่อนข้างเยอะสำหรับในช่วงนี้ดาวอังคารนะคะไปอยู่ในภพเรือนสุภะจึงมีเกณฑ์ได้เงินสนับสนุนนะคะบางทีได้จากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องของการก่อเกิดการเซ็นสัญญาการร่วมมือร่วมหุ้นนะส่งผลดีทางการเงินการหมุนเวียนนะคะนอกจากนี้ยังมีลักษณะ เรื่องของพี่น้องนะคะ เรื่องคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทมิตรสหาย เกี่ยวข้องกันในเรื่องผลประโยชน์การเงินก็เป็นไปในเชิงบวกนะคะ กับชาวตุลช่วงนี้ถือว่าดาวคู่ 14 นะคะ อยู่ตรงข้ามกับดาวเสาร์ก็เกิดเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันนะคะ ดังนั้นก็จะมีโชคลาภดีขึ้นนะ บางครั้งมาจากเรื่องลงทุนน้อยได้มากนะคะ เรื่องของงานอดิเรกของสะสมอะไรที่เป็นเชิงเรื่องของแวดวงเยาวชน หากเป็นลักษณะการงานนะคะ ถือว่าช่วงนี้จะเริ่มดีขึ้นนะ เนื่องจากได้คู่ส่งเสริมก็มักจะมีเหตุให้ มีโชคค้าขายดีขึ้นนะคะ บางครั้งมีออเดอร์แปลกๆจังหวะทำกำไรลงทุนน้อยได้มาก หรือจังหวะลงทุนบางอย่างในเชิงเก็งกำไร ช่วงนี้ก็จะมีช่องทางมีโอกาสดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ดีจะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวมีกำลังเป็นนิจนะคะ อยู่ในภพเรือนวินาศนะเป็นกำลังทางดวงดาวที่ถือว่าค่อนข้างไม่ค่อยโอเคนะสำหรับกำลังที่เป็นนิจนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในภพเรือนวินาศนะบ่งบอกเรื่องของชาวตุลบางทีจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขปัญหาบุตรบริวารนะคะ เป็นช่วงที่หาเงินได้นะหรือมีโชคลาภมีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าการงาน แต่ก็อาจจะมีเรื่องของ รายจ่ายที่มาจากเรื่องภาระเลี้ยงดูลูกหลานบริวารค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะ มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นจากเรื่องคนต่างวัยนะช่วงนี้บางทีเป็นคนต่างวัยที่มาเกี่ยวข้องนะคะนำปัญหามาให้นะหรือว่าเรื่องของการใช้บริวารในเชิงการทำงานระวังความผิดพลาดวุ่นวายยุ่งเหยิงเกิดขึ้นนะคะ ชาวตุลบางท่านนะคะมีโปรเจกต์โครงการนะที่ต้องเก็บตัวนะคะซุ่มทำบางอย่างนะหรือว่าอยู่ในสภาวะที่ทำงานอยู่ในที่เดิมซ้ำๆนะก็จะเป็นห่วงเวลาหนึ่งที่บางทีทุ่มเทโฟกัสกับอะไรบางอย่างนะคะ กับชาวตุลช่วงนี้นะคะ ถือว่าดาวพุธนะเป็นอาวุธในเชิงการแก้ไขปัญหาอย่างดีนะคะ เนื่องจากเป็นเรื่องการพูดการติดต่อการเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมนะเรียกว่าหากมีเรื่องปัญหาให้แก้ไขช่วงนี้นะคะ สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณการพูดจาบางทีก็ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไม่ได้นะรวมไปถึงนะคะ เรื่องราวในเชิงการสื่อสารใครทำงานในแวดวงประเภทพูดอ่านเขียน ถือว่าช่วงนี้ก็จะได้โชคลาภจากงานประเภทเหล่านี้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะ เดือนนี้ดาวเสาร์โคจรถอยหลังนะคะ แต่ไปเป็นคู่ส่งเสริมกับดาวรับผลนะเป็นคู่ธาตุไฟนะคะ ช่วงนี้จะมีโชคจากครัวเรือนนะบางทีเป็นเชิง เกื้อหนุนสนับสนุนพึ่งพาอาศัยได้บ้างนะคะ รวมไปถึงบางทีจะได้โชคจากเรื่องพันธุก็คือสินทรัพย์นะคะ ใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะหรือช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเกื้อหนุนบางทีก็เป็นเชิงการงานบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะเรียกว่าช่วงนี้ก็จะส่งผลดีเกื้อหนุนดีเป็นพิเศษนะคะ หรือว่ามีโชคลาภจากเครือญาติพี่น้องนะบางทีเขาประสบความสำเร็จหรือมีโชค บางทีก็แบ่งปันเผื่อแผ่มาถึงเรานะคะ ช่วงที่คู่ครองนะคะกับเรื่องเงินทองนะช่วงนี้จะดีขึ้นนะเช่นมีโปรเจกต์โครงการในการ หาเงินหาผลประโยชน์ร่วมกันนะคะทิศทางในการทำเพื่อบุตรหลานบริวารการส่งเสียช่วงนี้ถือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกัน บางท่านไปเกี่ยวข้องกับญาติคู่ครองด้วยนะช่วงนี้บางทีก็เป็นเรื่องผลประโยชน์การเงินนะคะแต่ชาวตุลนะยังคงมีภาระเกี่ยวข้องกับเรื่องเลี้ยงดูส่งเสียอยู่นะเนื่องจากเดือนนี้ดาวศุกร์ก็ไปเล็งกับดาวราหูนะคะบางทีเป็นภารกิจที่ทำด้วยความเต็มใจนะหลายสิ่งก็เสียสละนะเพื่อให้ลูกหลานบริวารได้ดีบางทีก็จะเป็นอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบนั้นนะคะสำหรับในเชิงการเข้าสังคมนะคะเดือนนี้ดาวพระเกตุไปกระตุ้นนะบางทีจะไปร่วมงานสังคมนะคะประเภท งานทางศาสนานะคะอะไรที่เป็นเชิง เข้ากลุ่มหมู่เพื่อนนะช่วงนี้ก็มีได้นะเช่นการถูกรับเชิญไปงานต่างๆนะคะเป็นช่วงที่บางทีจะได้ connection ใหม่ๆกัลยาณมิตรผู้เกื้อหนุนนะบางทีก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่อง หาผลประโยชน์การทำธุรกิจในอนาคตหรือได้เข้าสังคมแปลกใหม่นะคะในจังหวะช่วงระยะเวลาหนึ่งเช่นชาวต่างชาติต่างวัยต่างอายุนะหรือว่าในเชิงเรื่องของการต้องไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหน่วยงานองค์กรสมาคมนะคะสำหรับในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้มีเสน่ห์แปลกๆนะเสน่ห์ดึงดูดในเชิงเสียตังค์นะคะบางทีคบหาก็มักจะมีเรื่อง เงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะระมัดระวังการคบหาช่วงนี้ถูกเอาเปรียบนะในเชิงเรื่องของภารกิจหน้าที่การดูแลนะคะมีคนมาปรึกษาหารือนะหรือว่าหวังผลประโยชน์หรือบางทีมาหยิบยืมเงินได้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้ดีขึ้นนะในเชิงเรี่ยวแรงกำลังความขยันขันแข็งมีเหตุนะคะหรือมีแรงบันดาลใจนะหรือมีเรื่องของภารกิจหน้าที่ที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งนะคะความขยันขันแข็งเสถียรมั่นคงขึ้นนะรวมทั้งเป็นจังหวะที่เรื่องของดาวอังคารเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะเป็นช่วงฟื้นฟูสุขภาพใครที่ป่วยเจ็บที่ผ่านมานะช่วงนี้หลายสิ่งจะเริ่มดีขึ้นนะคะเรามาระวังเรื่องของอาหารการกินนะบางทีเป็นปุบปับฉับพลันประเภทอาหารเป็นพิษนะคะอาหารไม่สะอาดปวดท้องนะลักษณะนี้รวมไปถึงนะคะบางท่านเป็นจังหวะปุบปับฉับพลันในเชิงโรคภัยไข้เจ็บระยะสั้นนะเช่นเป็นหวัดต้องพักผ่อนหรือมีจังหวะปลีกตัวออกจากสังคมชั่วคราวสำหรับชาวตุลนะคะช่วงนี้ดาวไปส่งผลในเชิงลาภผลถึง2ดวงนะคะดาวพุธนะคะก็โดดเด่นกับเรื่องสื่อสารคำพูดการติดต่อต่างๆนะก็จะโดดเด่นในช่วงนี้นะคะแต่ก็จะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปนะในช่วงปลายเดือนดาวพุธก็จะโคจรเข้าภพเรือนวินาศนะแล้วก็ไปเล็งกับดาวราหูคู่ศัตรูนะคะดังนั้นถือว่าช่วงเวลาดีๆความเป็นโชคนะเป็นความเหนื่อยแล้วได้เงินจากเรื่องติดต่อสื่อสารวิ่งเต้นนะก็มีอยู่ห้วงนึงนะคะก็ขอให้ใครมีแผนการอาจจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ที่ก่อเกิดเป็นเงินทองก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวตุลในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ